วีดัสสวัสดีชาว eFootball ทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAINOIZ Channel กันอีกเช่นเคยนะและในวันนี้ครับผมเรามาอยู่กับการรีวิว นักเตะสายฟรีนะและเป็นนักเตะระดับตำนานด้วยนะครับ epic ด้วยนะ epic กันเลยทีเดียวนะครับเป็นตัวเก่งที่แบบว่าแจ่มแมวแวววับแน่นอนนะสำหรับตัวนี้คือสามารถเอามาใช้งานได้จริงด้วยนะครับผมนะก็หลายๆคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับนะว่าเขาคนนั้นก็คือ เดียโก้ Maradona นั่นเองนะครับในเวอร์ชัน Epic นะ ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูค่าพลังคร่าวๆของเดียโก้ Maradona ในเวอร์ชัน Epic หรือว่าเวอร์ชันแจกฟรีก่อนก็แล้วกันนะครับผมนะเริ่มจากความสูงเลยนะครับสูง 164 นะอายุ 23 นะครับเท้าที่ถนัดเนี่ยก็คือเท้าซ้ายนั่นเองเนาะ ก็ตกใจนะสูง 164 ก็คือแบบมันค่อนข้างที่ตัวเล็กเลยนะครับนะ แล้วก็ในเรื่องของ playstyle นะครับผมก็คือ classic number 10 นะส่วนตำแหน่งเนี่ยก็เล่น AMF แล้วก็ SS นะครับที่แบบเล่นได้ดีเนาะ ส่วนค่าพลัง Overall นะครับผมก็ประมาณนี้อยู่ที่ 88 นะอันนี้คือแบบรวม boost แล้วนะครับ การ ช่วยเกมรุกเนี่ยอยู่ที่ 75 นะการควบคุมบอล 84 นะครับเลี้ยงบอลเนี่ยอยู่ที่ 85 เลยนะแล้วก็การครองบอลเนี่ย 86 เลยนะครับถือว่าการเล่นบอลครองบอลเนี่ยคือสูงมากนะอันนี้แค่เวล1นะครับถือว่าสูงเลยอ่ะ แล้วก็ในเรื่องของการส่งสั้นนะครับอยู่ที่ 79 นะแล้วก็การเปิดบอลหรือว่าการส่งบอลยาวเนี่ยอยู่ที่ 73 นะ จบสกอร์นะครับอยู่ที่ 76 นะครับลูกโหม่งอยู่ที่ 69 นะตัวแดงเลยก็ไม่ค่อยแปลกใจสักเท่าไหร่นะครับตัวเขาเล็กอ่ะตัวเขาเตี้ยนะ แล้วก็ลูกตั้งเตะเนี่ยอยู่ที่ 82 นะครับลูกโค้งเนี่ย 79 นะก็ฟรีคิกได้ดีนะครับฟรีคิกได้ดีเลย ส่วนในเรื่องของความเร็วนะครับอยู่ที่ 77 นะ speed ต้น 82 นะครับ kick power 76 เนาะกระโดด 72 นะครับ ความแข็งแกร่งเนี่ยอยู่ที่ 60 เองนะถือว่าน้อยมากเลยนะครับ ส่วนเรื่องของ balance เนี่ยอยู่ที่ 85 นะความอึดอยู่ที่ 76 นะครับส่วนเท้าที่ไม่ถนัดเนี่ยก็ใช้ได้ในระดับที่ดีเลยทีเดียวนะครับผมนะ ส่วนในเรื่องของ skill นะครับก็จัดมาแบบจุกๆเต็มกราฟนะครับ10 skill นะฮะมีครบทุกอย่างนะครับมี double touch นะ Marseille turn นะครับผม long range curler long range shooter นะครับ skill ยิงจะเต็ม acrobatic finisher นะครับหรือว่า จบสกอร์ท่ายากเขาก็มีนะ through passing นะครับ weighted pass นะ outside curler นะครับ low lofted pass แล้วก็ gamesmanship นะครับมีครบถ้วน ทุกอย่าง skill เลี้ยง skill ยิง skill ส่งมีหมดนะครับครบเครื่องในตัวเดียวกันเลยทีเดียวนะแล้วก็มี skill gamesmanship ให้ด้วยนะครับผมนะถือว่าดูดีเลยนะ เรามาดูวิธีการอัพค่าพลังกันบ้างนะครับ ก็เท่าที่ลองมาหลายวิธีนะครับ ผมคิดว่า auto ดีที่สุดแล้วนะกดง่ายด้วย ไม่ <laughs> ต้องกดอะไรมากเลยกด auto ไปเลยนะครับนะค่าพลังที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ ตันที่ 96 นะนี่คือ overall นะครับส่วนใครไม่พอใจอะไรตรงไหนเนี่ยก็ลองไปปรับแต่งดูได้นะและหากใครไม่ได้ซีเรียสค่าพลังตัน100เนี่ยก็สามารถปรับแต่งได้นะครับ ผมก็ประมาณนี้แหละ ค่าพลังที่ได้นะครับก็จะประมาณนี้นะ เกมรุกเนี่ยอยู่ที่ 81 นะครับควบคุมบอล 92 เนาะเลี้ยงบอล 93 นะครับครองบอล 94 ถือว่า โดดเด่นเลยเรื่องของการเลี้ยงบอลครองบอลหรือว่าการสร้างสรรค์เกมอะไรแบบนี้คือโดดเด่นเลยนะครับจบสกอร์ครับ 82 นะลูกตั้งเตะ 88 นะ ลูกโค้งเนี่ยอยู่ที่ 85 เลยนะครับความเร็ว 80 เนาะแล้วก็ ในเรื่องของ speed ต้นเนี่ย 88 นะครับ kick power 79 นะ balance การทรงตัวเนี่ยอยู่ที่ 91 เลยนะครับถือว่าสูงมากแล้วก็น่าจะเป็นจุดเด่นของเขาอีกด้วยนะอันนี้คือยังไม่ได้รวม boost นะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกทีว่าถ้ารวม boost แล้วเนี่ยค่าพลังมันจะโดดเด่นสักแค่ไหนนะครับนะ สำหรับค่าพลังรวม boost นะครับก็จะได้ประมาณนี้แหละโอ้โห ควบคุมบอล 96 นะเลี้ยงบอล 97 นะครับ ครองบอลเนี่ยอยู่ที่ 98 เลยนะถือว่าเยอะมากสูงมากจะตัน100อยู่แล้วนะครับผมนะ แล้วก็ลูกตั้งเตะมาแตะที่ 90 นะฟรีคิกหรือว่าเตะมุมอะไรแบบนี้ก็น่าจะดีขึ้นนะครับผมนะแล้วก็ balance เนี่ยอยู่ที่ 93เลยนะ speed ต้นขึ้นมา 90 เลยนะครับโอ้ก็ถือว่า ค่าพลังค่อนข้างที่โดดเด่นเอาเรื่องเลยเนาะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูในเกมจริงกันบ้างนะว่ามันจะเป็นยังไงเนาะว่ามันจะดีหรือว่าจะแย่มากน้อยสักแค่ไหนนะครับผมนะเผื่อใครแบบสุ่มได้มาเนาะ โอเคครับผม มา เรามาอยู่กันในช่วงรีวิวแล้วผมขอพูดถึงข้อเสียก่อนก็แล้วกันข้อเสียของตัวนี้นะครับที่ผมเล่นมามีอยู่2ข้อนะ เรื่องแรกเลยนั่นก็คือ การเล่นลูกกลางอากาศครับ เล่นลูกกลางอากาศคือตัวนี้เสียเปรียบไปแล้วเนาะทุกคนก็น่าจะเห็นกันแล้วนะครับว่ามันสูงแค่164นะคือแบบ ตัวเล็กเลยแล้วก็ค่าพลังกระโดดก็ไม่ได้เยอะด้วยนะฮะ คือแบบเล่นลูกกลางอากาศคือแบบนานๆทีมันจะแย่งได้อะเข้าใจใช่ปะ ถ้าใครเปิดไปหรือว่าโยนบอลไปให้แล้วแบบต้องใช้ลูกโหม่งแล้วว่าต้องใช้หัวโหม่งอะไรเนี่ยคือตัวนี้ค่อนข้างที่จะเสียเปรียบนะครับอันนี้ก็ต้องบอกกันไว้ก่อนเผื่อใครที่แบบ เป็นสายโยนอะไรแบบนี้นะแบบสายเปิดอะไรแบบนี้แล้วเปิดให้ตัวนี้คือบอกไปก่อนว่าลูกกลางอากาศตัวนี้ค่อนข้างแย่นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่2ที่แบบแย่เลยนั่นก็คือเรื่องของความแข็งแกร่งครับ ความแข็งแกร่งตัวนี้น้อยมาก น้อยสุดๆเลยนะครับด้วยความว่ามันเป็นสายเลี้ยงนะ skill คือแบบค่าพลัง การเลี้ยงบอลครองบอลคือแบบ มือมันเด่นมากครับแล้วก็บวกกับ skill เลี้ยงมาให้แบบเต็มที่ด้วย ก็เลยค่อนข้างที่จะเป็นปัญหานะครับในเรื่องของความแข็งแกร่งแบบเวลาจะเลี้ยงแหวกอะไรแบบนี้หรือว่าแบบกระชากลากเลื้อยแบบหนี นักเตะเยอะๆอะไรแบบเนี้ยบางทีแบบโดนกระแทกโดนเบียดนิดเดียวหรือว่าวิ่งไปชนนิดเดียวก็เสียหลัก เสียจังหวะเสียบอลด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกข้อเสียหนึ่งที่แบบ ค่อนข้างที่จะหงุดหงิดนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าหากใครแบบ เลี้ยงบอลเก่งๆแล้วว่าใช้ skill เก่งๆอันนี้ก็อาจจะไม่ใช่ปัญหาสักเท่าไหร่เนาะในเรื่องของความแข็งแกร่งครับแต่สำหรับผมมันคือปัญหานะก็ประมาณนี้อันนี้คือ ปัญหาหรือว่าข้อเสียนะครับมีแค่2ข้อนี้ที่ผมเล่นเจอมานะเรามาดูจุดเด่นกันบ้างครับจุดเด่นเรื่องแรกเลยนั่นก็คือการเลี้ยงบอลครองบอล อันนี้คือดีมาก บอกเลยว่าดีมากนะฮะ บอลติดเท้าดีครับ skill ก็มีแบบจัดจ้านใช้ skill double touch แตะหนีนะครับหรือว่าจะกระชากก็ได้นะกระชากแตะหลบอะไรแบบนี้ก็ทำได้นะครับเลี้ยงบอลดีมากควบคุมดีมาก บอลติดเท้าดีจัดๆเลยนะครับถ้าได้เป็นสาย skill เนี่ยอันนี้ต้องชอบแน่นอนนะอันนี้คือยืนยันได้เลย คือมันเป็นจุดเด่นของเขาอยู่แล้วนะในการเลี้ยงบอลครองบอลเนาะก็ทั้งชีวิตจริงแล้วก็ทั้งในเกมมันก็ค่อนข้างที่เหมือนกันพอสมควรนะครับในการเลี้ยงบอลครองบอลก็ถือว่าเลี้ยงบอลครองบอลเนี่ยโหดมากนะสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งลูกตั้งเตะ หรือว่าลูกฟรีคิกนะอันนี้ก็คือทำได้ดีเหมือนกัน อารมณ์คล้ายๆเมสซี่แต่ว่า ลูกโค้งอะไรแบบนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้โหดเท่าเมสซี่นะครับ อันนี้ก็ต้องยอมรับแต่ว่ามันก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีกันเลยทีเดียวนะในเรื่องของ ลูกตั้งเตะหรือว่าลูกฟรีคิกนะครับส่วนในเรื่องความเร็วก็มองว่าอยู่ในระดับที่ดี ก็ถือว่าเร็วนะแต่ว่าอาจจะไม่ได้เร็วจี๊ดจ๊าดอะไรขนาดนั้นถึงแม้ว่า speed ต้นเนี่ยมันจะแตะที่90เลยนะครับแต่ว่ามันก็เร็วแบบแป๊บนึงแล้วก็ speed ก็จะ drop ลงนะครับ คือความเร็วมันก็ไม่ได้เร็วอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วนะ ก็ถือว่าโอเคเร็ว เร็วประมาณนึงก็สามารถพาบอลหนีกระชากได้ในระยะหนึ่งนะแบบ พาบอลวิ่งขึ้นหน้าได้ในระยะหนึ่งแล้วก็ส่งบอลให้เพื่อนอะไรแบบนี้แต่ถ้าหากแบบ จะกระชากตั้งแต่โกตัวเองไปจนโกเขาเนี่ยอันนี้ค่อนข้างจะลำบากนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าความเร็วของเขาเนี่ยมันไม่ได้เร็วอะไรขนาดนั้นนะ ส่วนในเรื่องของการยิงหรือว่าการจบสกอร์นะครับซึ่งโดยรวมก็ถือว่าดีนะ ยิงดีนะครับมีทั้ง skill ยิงลูกโค้งได้ดีหรือว่ายิงไกลได้ดีอันนี้ก็ถือว่าดูดีเลยนะยิงจริงก็ดีเหมือนกันแต่ว่าเสียดายอย่างเดียวก็คือความคมในการจบสกอร์ครับความคมในการจบสกอร์ของตัวนี้ มันไม่ได้คมอะไรขนาดนั้นอ่ะมันคมไหมมันก็คมนิดนึง คือมันไม่ได้คมเฉียบเหมือนพวกโรนัลโดหรือว่ากองหน้าตัวอื่นๆนี่แบบมันจบสกอร์โหดอ่ะมันก็จบสกอร์ได้แต่ว่าอาจจะไม่ได้คมอะไรขนาดนั้นนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ โอเคคือมันโดดเด่นในเรื่องของการเลี้ยงบอลครองบอลอยู่แล้วก็ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ในเรื่องของ การจบสกอร์นะส่วนในเรื่องของการส่งบอลครับดีมากนี่คือดีมากเลยไม่ว่าจะเป็นบอลสั้นบอลยาวคือทำได้ดีมากเลยนะครับใครเป็นสายต่อบอลอะไรแบบนี้แบบต่อบอลไปมาทำชิ่ง 1-2 หรือว่า ต่อบอลขึ้นทำเกมแบบบุกอะไรเงี้ยคือแบบดีมากใครต่อบอลกันเก่งแนะนำเลยครับตัวนี้คือใช้งานได้ดีมาก ต่อบอลเนียนครับต่อบอลแม่น น้ำหนักดีด้วยจังหวะก็ดีด้วยนะครับคือแบบโอเคเลยนะในเรื่องของการส่งบอลนะครับส่วนเรื่องของการส่งบอลยาวแบบนี้นะก็ถือว่าดีเหมือนกันเปิดบอลก็อาจจะแบบไม่ได้แม่นเข้าหัวอะไรขนาดนั้นอะแต่ว่ามันก็อยู่ในจังหวะที่ดีอะเข้าใจใช่ป่ะ แบบเปิดไปก็สามารถ ยิงได้หรือว่าโหม่งได้นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบโป้งเข้าหัวอะไรแบบนั้นก็ไม่อะไรขนาดนั้นนะครับผมนะก็ประมาณนี้เนาะสำหรับการรีวิวเดียโก้ Maradona ในเวอร์ชัน Epic หรือว่าเวอร์ชันแจกฟรีนะครับซึ่งโดยรวมถือว่าดีมาก ค่อนข้างที่จะ ครบเครื่องนะเลี้ยงบอลก็ดีนะครับส่งบอลก็ดี จบสกอร์ก็ดีนะ ความเร็วก็มีนะครับผมนะก็นั่นแหละ ว่าครบเครื่องเป็นอีกตัวหนึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับ ใครที่แบบอยากจะได้ตัวแบบเลี้ยงบอลเก่งๆมีความเร็วนะยิงก็ได้ส่งบอลก็ได้นะตัวนี้ก็ เป็นอีกตัวที่แนะนำนะครับเผื่อใครแบบต้องการนะแต่ว่าก็ต้อง คิดคำนึงด้วยว่าลูกกลางอากาศแล้วก็ความแข็งแกร่งของตัวนี้นะค่อนข้างที่จะเสียเปรียบนะครับผมนะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับถ้าหากใครดูคลิปนี้แล้วชอบนะฮะ ก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe หน่อยนะเพื่อเป็นกำลังใจกับคนทำคลิปกันด้วยนะครับถ้าหากมีตรงไหนที่ผมพูดผิดหรือว่ามีข้อมูลตรงไหนผิดนะก็ขออภัยกันด้วยนะก็สามารถแก้ให้ผมได้นะครับผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะโอเคครับผม ก็มีแค่นี้นะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ See you again next time. Goodbye ครับ